พาไปพี่น้องนะครับ ไปชมสวนสวนหนึ่งนะเป็นสวนของน้องชายผมเองนะครับ เป็นน้องชายที่รู้จัก แล้วก็เริ่มเล่นต้นไม้ เริ่มเล่นไม้ด่างนะไม้ประดับสวยๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นกระแสในอ่า ในยุคนี้เลยในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มาดูกันว่าน้องเขาจะมีต้นไม้อะไรบ้างสวยๆแล้วก็มีไม้ด่างอะไรสวยๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปครับ มาครับ ทีนี้ตอนนี้ผมได้มาอยู่กับน้องแมนแล้วเป็นคนที่ดูแลสวนสวนนี้นะครับ เป็นสวนของน้องเองเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปดู เดี๋ยวเรามาถามน้องก่อนว่า ชื่อสวนชื่ออะไรครับ
อ๋อ
แล้วยังไม่รู้เลย โอเค
ชื่อสวนชื่อว่า Thirty-nine proplants ครับ
ตัวที่นายโปรแพน
ใช่ครับ
โปรแพนโอเคนะ เป็นชื่อของน้องนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อน เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ ไป
ครับ
มาเลยครับ มาแมนอย่างตัวแรก ตัวแรกคือตัวนี้เดี๋ยวพี่อยากรู้ว่า เอ้ย ตัวนี้เขาเรียกชื่อชื่อเรียกเรียกว่าอะไร
ตัวนี้คืออ่าเป็นประเภทของมอนสเตอร่าครับ
เป็นมอนเตล่าเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นมอนเตล่า
แต่ว่า มอ
ยังไง
มอนสเตอร่าเนี่ยมันก็จะจะแยกออกไปหลายชนิดนะพี่ เช่น
อืม
อย่างตัวที่ผมมีอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยชื่อมันก็คืออ่าบอสซิเจียนา
บอสซิเจน่า
ใช่แต่บอสซิเจียนาก็จะมีสองสองชนิดอีกแยกออกไปอีกก็คือ อันนี้เป็นตัว Japan นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้อันนี้ก็บอสซิเจียนาแต่ว่าอันนี้เป็นฮอลแลนด์
อ้าวแล้ว ทำไมอันนี้มีมีรูเป็นเหมือนเหมือนเป็นเหมือนรอยเนี้ยเป็นเหมือนรอยฉีกอะแล้วตัวนี้ไม่มีอะ
อ่า ครับ อันเนี้ยมันจะเป็นอ่าแทบจะใกล้จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วใกล้ละ
อ๋อมันกลายร่างได้ด้วย
กายครับถ้าเกิดว่าใบใบที่ยังเด็กๆหรือยังเล็กๆอะครับมันก็ยังจะไม่ฉีก
อ๋อ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ใบสวยมากเลยอ่ะ
อ่า ใช่แล้วพอพอมันอายุได้ปุ๊บเต็มฟอร์มมันก็จะนี่ประมาณนี้
สวยมากครับทุกคน ประมาณนี้เลยอู้นี่ฮาฟครึ่งหนึ่งเลย
ครับเดี๋ยวมันก็จะมีรูทุกทุกกลีบเลย
พี่เห็นพอดี เดี๋ยว ตากล้องดูให้พี่หน่อยเอ้ยนี่คือที่เขาเกิดใหม่ๆเหรอ
ใช่ครับก็คืออย่างต้นเนี้ยต้นจริงๆต้นเนี้ยมันคือต้นเดียวนะ
ต้นเดียว
ใช่แล้วผมปลูกลงลงแปลงปุ๊บทีนี้พอรากมันได้เนี่ย
อ่า
รากมันจะมาตามข้อพอรากมันได้เนี่ยผมก็ตัดฝาก
อุ๊ยอุ๊ยทุกคนครับมีรอยตัดด้วย
ใช่มีรอยตัด
รอยนี้คือ
ตัดฝากครับ
คือ ตัด
วิธีการเรียกคือตัดฝากก็คือตัดไว้แล้วก็พยุงไว้กับต้นแม่หรือกระถางแม่เลย
ตัดปากนี่คือ อ๋อก็คือให้เขาได้เดินอาหารเหมือนปกติ
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าจริง
ไม่ได้ไปเปลี่ยน
ครับ
สภาพแวดล้อมเขาเลยอ๋อให้อยู่
ใช่ ก็คือมันแยกมันแยกต้นกันแล้วแหละแต่ว่าอีตรงที่โดนตัดไปเนี่ยมันก็จะแยกออกมาอีกต้นหนึ่ง
อ๋อ เอาแสดงว่าทุกทุกคนครับ อันนี้คือสองต้นใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มีไม้ยอดหนึ่งต้นนะครับ
มายอดหนึ่ง
ใช้หลอดดามอยู่เนี่ย
อ่าอ่า
แล้วก็ไม้ข้อหนึ่งต้นสองต้นแล้วก็ตอ
เอ้ย มีตัดอีก
ใช่เนี่ยเนี่ยมีต้อมีตอแล้วข้อ
โอ โอเค
โอเคใช่ครับ
โอเคครับ โอ้แสดงว่าต้นนี้นี่ก็มีประมาณสามต้นใน
ครับประมาณสาม
จากที่จากที่เอามาฝังลง
ครับหนึ่งสองสาม
เนาะเอามาปลูกไว้ โอเคแล้วนี่ที่ใกล้ๆใกล้กันเนี่ยใกล้ๆกันตรงนี้ทำไมลายมันแปลกอ่ะไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ อืมตัวนี้เป็นมอนสเตอร่าเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเดลิซิโอซา เดซิ deliciosa ถ้าเกิดเป็นภาษาไม้ฟอกอากาศก็จะเป็น giant มอนมอนสเตอร่า giant
มอนเตล่าใจแอน
ถ้ามอนเขียวเนี่ยเขาเรียกว่า giant
ที่สมมุติว่าที่ทุกคนเขารู้จักก็คือเขาจะเรียกเป็นชื่อนี้มอนเตล่าใจแอนอ่า
ใช่ครับ giant ด่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพวกพวกพวกที่เขาเล่นสายนี้เขาจะเข้าใจตรงนี้เนาะใจแอนด่าง
ใช่ ถ้าเป็นภาษาไม้ด่างเลยเขาจะเรียกมอนสเตอร่าไทคอน
อ๋อมีนี้มาถึงตรงนี้เนาะ
ครับชื่อ
คือเราดูแล้วพี่สงสัยอยู่นิดเดียว ทำไมเราถึงได้มาลงอย่างเงี้ยวัสดุปลูกส่วนใหญ่เนี่ยถามหน่อยที่นี่เขาใช้วัสดุอะไรวะ
อ๋อถ้าเป็นของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นมะพร้าวสับหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ครับแล้วก็ ตัวหลักเลยก็คือจะเป็นปุ๋ยออสโมโคสออสโมโคสจะเป็นอย่างนี้
เออพี่ขอดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยมันเอาออกมาไม่ได้เนี่ย
ขอดูหน่อย ออกมาไม่ได้เนาะโอ้ลากลากเขาลงไปแล้ว
รากรากมันลงไปแล้วเนี่ยครับสีเหลืองๆเห็นไหม
อ๋อ
โอ้ยอ่านี้จะเป็นออสโมโคส
อ่ะ ทุกคนดูทางนี้ครับอันนี้อันนี้คือ ไอ้ที่ที่จับอยู่นี่คืออะไรเนี่ย
อ่านี้จะมีหินภูเขาไฟเบอร์สองนะครับ
นี่ อ๋อ
แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์
อ๋อขาวๆนี่คือเพออะไรเนาะ
อ่าแล้วก็เศษมะพร้าวสับอะไรเงี้ยครับ
มะพร้าวสับด้วย
ใช่
หลักๆนี่คือแมนจะใช้ประมาณสามอย่างนี้
ประมาณสามอย่างครับแล้วก็ใส่ออสโมโคสตัวที่สี่อ่า
อ๋อ ก็คืออ่าทำทำกรอบอย่างนี้แล้วก็คือใส่ลงแล้วก็ลงอย่างลงแล้วก็ตัดอย่างนั้นเลย
ถอดใช่ถอดกระถางเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
อ่าอย่างต้นแม่พวกเนี้ยเราไม่ได้คิดว่าจะขายต้นแม่อยู่แล้วเราก็ลงแปลงไปเลยครับแล้วก็ ใช้วิธีตัดยอดตัดข้อยกออกมาชำขายครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
จะได้ประมาณเนี้ยครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าเป็นไม้ข้อ เนี่ยมอนเตอร่าต้นเนี้ยเนี่ย
โอ้ทุกคนลากออกมาเลยครับ
รากก็จะออกมาอย่างนี้เห็นไหม
ว้าว
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีความชื้นมันจะได้ความชื้นเยอะกว่าครับข้อดีของมัน
อันนี้นี่ อันนี้นี่แมนตัดนานหรือยัง
อันนี้ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
ใช่ชำอยู่ในตู้จริงๆสิบห้าวัน แล้วก็เอาออกมาอยู่ในนี้ได้ประมาณเดือน
อ่าสมมุติ สมมุติถ้ามีพี่ๆน้องๆนะมี เอฟ ซี เขาสนใจทำไมพี่ถามว่าไอ้กระถางอย่างกระถางเนี้ยแมนปล่อยเท่าไหร่ปล่อยไหม
ครับ สามพันห้าครับ
สามพันห้าเนาะอันนี้เขาเรียกว่า
ใช่ มอนสเตอร่าอัลโบครับ
มอนตราอัลโบ
ครับ
เหมือนเหมือนกันไหมอย่างพวกนี้เป็นตระกูลมอนตราเหมือนกัน
หรือบอสซิ เหมือนกัน ใช่ครับเป็นตัวฮอลแลนด์ตัวนี้
อ๋อจะเป็นตัวฮอลแลนด์ตัวนี้
ใช่ต้นแม่ก็คือต้นนี้
อ๋อ
ใช่ผมตัดมาจากต้นนี้นะ
อ่ะแล้วทำนี้ทำไมอันนี้มีฉีกคือเขาเขากลายร่างก็จะเป็นอย่างนี้
แต่ว่า ครับอันนี้มันจะเป็นแบบเอ่อข้อบนบนหน่อยข้อบนเนี่ยมันมันจะอาจจะเป็นช่วงที่มันกลายแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมพอเราตัดไปปุ๊บใบใหม่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นใบเด็กอยู่ที่ยังไม่ฉีก
อุ๊ย อ๋อจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ครับ
นี่ทุกคนมาดูนี่ครับเดี๋ยวให้ให้ผมให้ดูนี่นี่คือ ที่เขาจะเกิดขึ้นใหม่เลยหรือยังไงเนี่ย
อ่าครับตัวนี้จะเป็นเป็นไม้ที่จะเป็นยอดใหม่ขึ้นมาอีก Uh-oh.
ว้าว คือถ้าซื้อตัวนี้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนเพราะว่ายังไงก็มียอดและรากก็เดินเรียบร้อย
ใช่ <laughs> รากใช่รากกระจุยเลยครับ
โอเคครับโอ้มีเยอะนะเนี่ย พี่วางไว้ตรงไหนพี่วางตรงไหนได้วางวางวางเลยอันนี้
วางตรงไหนก็ได้ข้างไหน
อันนี้คืออะไรแมน
อันนี้คือกวักพระพรหมด่าง
กวักพระพรหมเป็นกวักพระพรหมด่าง
ครับกวักพระพรหมด่างเป็นไม้ไทยนะครับ
อันนี้ไม้ไทยเนาะไม่ได้มีนำเข้านำเข้าอะไรเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้
ไม้ไทยไม้ด่าง
อุ้ยแต่สวยมากครับทุกคนสวยมาก สวยมากเลย
ถ้าเป็น อ่ามันมีตัวเขียวก็มีครับตัวเขียวก็จะเป็นไม้แบบไม้เหมือนไม้ฟอกอากาศที่ขายทั่วไปใช่แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ด่างอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ ตัวแล้วแล้วตัวด่างมาเงี้ย อ่ะพี่พี่ไม่ถามตัวแม่หรอกสมมุติว่ามีลูกถ้ามีลูกอ่ะสมมติปล่อยแมนปล่อยเท่าไหร่
ครับ ถ้ามีลูก
เอาถ้าเป็นลูกเขาอ่ะเขาเขา
ผมเอาราคาที่เห็นเห็นกันก่อนแล้วกันนะครับราคาที่เห็นก็
อ่าอ่า
อ่าลูกน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ
ว้าว
ใช่ครับ
เก้าพันถึงหมื่นห้า
ใช่ครับถ้าราคาปัจจุบันนะครับ
โอเคปัจจุบันเนาะโอ้โหถือว่าโอเคครับทุกคนก็สวยคุ้มราคาผมว่านะโอเค
ใช่
เดี๋ยวถัดมาตรงนี้นิดนึง อันนี้
อันนี้เป็นตระกูลของอีพิลิพินัมครับ
เอาเดี๋ยว
อีพินัม
อันนี้ไม่ได้เหมือนมอนเตล่าเหรอ
ไม่เหมือนครับตัวนี้จะเป็นอีพิพินัมตัวนี้มอนสเตอร่าความแตกต่างก็คือ
เออ
อ่าอีพิพินัมเนี่ยจะดูออกเลยว่าใบเนี่ยจะมีความเรียวยาวนะครับ
เออจริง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 เขาจะเรียวยาวกว่าใช่ใช่
แต่ว่าลายเนี่ยลายจะคล้ายๆกัน ลายจะคล้ายกันมาก ตอนที่ผมเล่นใหม่ๆก็บางทีก็ยังยังยังงงอยู่ว่ามันทำไมเหมือนกัน
เออ ไม่เนี่ยพี่เข้ามาคือพี่ไม่ใช่สายนี้พี่ก็งงเนาะเฮ้ย
ครับ
พี่มองคิดว่าเออเหมือนกันแหละแต่จริงๆไม่ใช่เนาะ
ครับ ครับดูที่ขนาดลำอ่ารูปร่างของใบฮะมันจะมีความแตกต่าง
โอเคโอเค ไหนๆก็มาเนี้ยถัดมาอีกนิดนึงอ่ะทุกคนมาดูนี่นี่คือ
อันนี้เป็น Philodendron Burle Marx ครับ
Philodendron Burle Marx นะครับ Burle Marx ด่างโอ้โหสวยมากเลย
มา
โอ้อย่างอย่างฟอร์มนี่เนี่ยเวลาเขาเวลาเนี่ย จะมีหน่งมีหน่อเนี่ยขยายยังไงเหรอ
อ่าเป็นการนี่ครับมาดูใกล้ๆมันจะเป็นไม้กอเนาะฟอร์มกออย่างนี้
เอานี่ก็ตัดแล้วนี่แมน
อันนี้คือผมผมตัดไปบ้างแล้ว
อ๋อ
อ่าต้นที่ตัวที่ตัดได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับเห็นรากไหมเนี่ยเนี่ยรากที่มาจากกอเนี่ย
ต้องดูราก
เราก็จะตัดตัดใต้รากให้มันได้ทั้งเนี่ยทั้งข้อมันเนี่ยแล้วก็ได้รากมันตัดในส่วนที่ว่างเนี่ยแล้วก็
ครับ อืม อ่าเราจะปิดคลิปกันไปคลิปนี้คือตอนแรกที่ผมเดินเข้ามาเนาะผมก็เจอเจอนี่แหละที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเราเนี้ย อันนี้เรียกว่า
อันนี้เป็นอะโลคาเซียกาเกียนาหรือบอนหูช้างด่างเหลืองครับ
โอเคอะโลคาเซียอ่ากา
กาเกียนา
กาเกนา
ในตามที่ผมอ่านในในชื่อมันนะชื่อ
เอาภาษาไทยเราเนี่ยหูช้าง
อ่าเป็นหูช้างด่างด่างเหลือง
ช้างด่างเหลืองคือเอาจริงทุกคนอันเนี้ย
ใช่ครับ
ผมว่าเป็นกระแสมากเลยนะตอนนี้คือแบบโหราคาคือแบบพุ่งมากนะครับพอดีน้องเขามีอยู่แล้วคือมีอยู่ด้วยแล้วก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีลักษณะน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถามว่าสวยไหมใบแข็งครับใบผมว่าที่ผมจับนี่พี่จับได้ใช่ไหม
ใช่ จับได้ครับ
ใบนี่โอเคเนาะใบเนี่ยแข็งแข็งแรงดีถามว่าแมนเลี้ยงมานานหรือยังต้นเนี้ยนะ
ต้นนี้น่าจะประมาณ เอ่อห้าเดือน
แมนเอามาตั้งแต่เล็กๆเลยไหม
สี่ห้าเดือน ผมเอามาตั้งแต่ต้นสามสิบเซนนะครับ ประมาณสามสิบเซนใบ
ประมาณประมาณไหนประมาณประมาณประมาณ
ใบยังเล็กอยู่ ก็ประมาณสามสิบเซนประมาณเนี้ยครับ
บรรทัดหนึ่งอ่า
เออไม้บรรทัดหนึ่งแล้วก็ใบยังเล็กครับ
อ่า
ใบเล็กกว่านี้อีก
อ๋อ
ลายก็ไม่จัดอย่างนี้ตอนที่ได้มา
อันนี้นี่เขามีลูกมีลูกหรือยังเนี่ยอย่างนี้เขามีลูกได้หรือยังเขามีไหลเขาเป็นเขาเป็นไข่ใช่ไหม
มีมีได้แล้วครับ พร้อมที่จะมีลูกแล้ว มีทั้งไข่แล้วก็หน่อครับ
อันนี้คือสายอะไรอะโลคาเซีย
ไข่แล้วก็หน่อ อันนี้เป็นอะโลคาเซีย
เฮ้ยอะโลคาเซียมีทั้งไข่ทั้งหน่อใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อ
มีทั้งไข่ทั้งหน่อ
โอเคโอเคแต่ถ้าเป็นโคโลคาเซียนี่จะมีแค่ไหล
จะมีไหลมีหน่อครับ
โอเคเอาพี่ถามอย่างเงี้ยสมมติสมมตินะแต่ว่าแมนแมนปล่อยไหมอย่างเงี้ยกระถางนี่ปล่อยไหมหรือจะเก็บไว้
อย่างนี้ไม่ ไม่ได้ขายเลยครับต้น
<laughs> โอเคไม่ขาย
ต้นแม่
เอาสมมุติมีไหลหรือมีหน่อขึ้นมาเอ้ยมีไหลโทษโทษโทษทีมีไข่ขึ้นมาหรือมีหน่อขึ้นมา
ลูก ครับ
เท่าไหร่
เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ถ้า
เริ่มต้นอ่ะเริ่มต้น
ราคาปัจจุบันเริ่มต้นก็อยู่ที่หมื่นสามครับ
ว้าวหมื่นสามพี่ว่าแล้วมันต้องราคานี้นะครับโอเคครับทุกคนก็แล้วแต่ราคาแล้วแต่ขนาด
ใช่ หมื่นสาม ครับ
อ่ะส่วนส่วนโคโลคาเซียนี่แมนมีไหม
โคโลคาเซียก็มีเริ่มทำไว้ได้ประมาณสองสามเดือนนะฮะ
สองสามเดือนแล้ว
สองสองสามเดือนแล้วครับ
อยากจะไปดูเหลือเกินครับทุกคนเดี๋ยวเอาไว้อ่ะคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามี อี พี หน้านะมีคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าโคโลคาเซียของน้องกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใครกดเข้ามาชมคลิปผมนะจะขอบพระคุณมากๆเลยถ้ากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากครับเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็ฝากฝากด้วยครับส่วนของน้องผมนะเป็นคนน้องรู้จักนี่แหละอยู่ในกวนเดียวกันที่เล่นอ่าไม้ดงไม้ด่างด้วยกันนี่แหละชื่ออ่าชื่ออะไรนะชื่อสวน
อ่า Thirty-nine proplants ครับ
อ่า Thirty-nine proplants นะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์และกดถูกใจแล้วก็เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ